ถ่ายรูปไปเนี่ย
วิดีโอ
สวัสดีครับเข้าสู่เบื้องหลังนักแสดงนะครับ ผม นายสุดหล่อภาคินเทวไลย อยู่ชั้นม.5 นี่ครับทุกคนนี่คือคุณครูของเรานะครับ คุณครูของเราหล่อมากเลยครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวนะ
พร้อมครับ
ถือกระดาษสูงๆนะ
นักแสดงพร้อมค่ะ
5 4 3 2 action
รวมพลัง Powerpuff Girl กล้อง
กล้องอะไรเก็บกล้องเลยคน
กล้อง
กล้องกูจะพูดว่ากล้องพร้อม
ชื่อนางสาวชนัญญาเชื่อมสมบัตินะคะ ชื่อเล่นชื่ออะตอมค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมของ P.K.Station Film นะคะ แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้กำกับหนังเรื่อง The Forest ป่านี้มีรักเรื่องนี้นะคะ ที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมกันนะ แต่ว่าเราจะมาบอกแรงบันดาลใจกันก่อนนะว่าทำไมเราถึงอยากทำหนังเรื่องนี้นะคะ แรงบันดาลใจนะคะมีอยู่ว่าพวกเราเนี่ยเคยพลัดหลงป่ากัน แล้วเหมือนกับว่าโชคดีที่มีสมาชิกของกลุ่มเราคนหนึ่งนะคะ เตรียมเข็มทิศมาแล้วพวกเราเนี่ยก็รู้เรื่องการใช้เข็มทิศกันเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ศึกษามาอย่างดีนะคะ เราจึงออกจากป่านั้นได้นะคะทุกคนการที่เราจะทำหนังสั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราอยากจะถ่ายทอดออกมาให้เรารู้นะคะ ว่าการที่เรารู้เรื่องวิทยาศาสตร์นะคะมันทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันเลวร้ายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยเราอะไม่รู้ว่าเข็มทิศมันใช้ยังไง หรือว่าทิศไหนเป็นทิศไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะทำให้เราหลงป่าไปเลยก็ได้นะคะ คือแบบมันทำให้เราออกจากสถานการณ์อันเลวร้ายนั้นได้นะคะ ทุกคนก็คือแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมภาพยนตร์สั้นของเรานะคะ เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปชมเบื้องหลังความสนุกสนานกันก่อนได้เลยนะคะ ทุกคนไปดูกันได้เลยค่ะ
เฮ้ยอะไร อ๋อ เราจำได้ว่าเอาแม่เหล็กมาด้วย
โห มีแม่เหล็กเราก็ทำเข็มทิศกันได้ดิ
แกทำเข็มทิศเป็นด้วยเหรอ
ได้สิจำที่ครูสอนได้อะ
งั้นเรามาทำเข็มทิศกัน
รอแล้วเก๋ไว้พูด
รออยู่อันนี้ก็รอซูมเมื่อไหร่จะพูดรออยู่กล้องพร้อมครับ
มาพร้อมครับ
นักแสดงพร้อมค่ะ
5 4 3 2 action
คนพร้อม แผนที่พร้อม
อ้าวแล้วออกเดินทางได้ไปไหนแล้ว
ซีน 5 take 6 action
เฮ้ยหน้าแดงนะเราอะไม่เอามาทำอ่ะ
กำมาแล้ว กำมาแล้วนะ
แต่ละอันสูงกว่านี้ไหมติดคนถ่ายติดทุกอย่าง
ไม่รู้จะชี้อะไรแล้วอ่ะ
หมดมุกเฉย
หมดเลย
แบบว่าวุ่นวายมากนอนดีกว่า
ที่สวนสัตว์นั้นจะมีคนชอบมาดูลิงกันมาก ที่นี่จะมีลิงและลิงไร้หางทุกชนิด
โอเคก็เดี๋ยวเดินจากตรงนู้นอ่ะก็คุยไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้เลยตอม ตรงนี้ถึงตรงนี้เลย5 4 3 2 action
โอ้ เฮ้ยดูนู่นดิ
อะไรวะ
นกไหนวะ
ฉากที่ยากที่สุดเหรอคะ มันคือฉากส้มหยุดค่ะ
เนี่ยมันจะกิ้ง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 ความตกใจหยุด เฮ้ย
หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นแต่มันไม่หยุดให้เราค่ะ นี่คือส่วนที่ยากที่จริงเนี่ยเราอยากจะเอาฉากนี้นะคะมาเป็นฉาก comedy ฉากสนุกสนานให้ทุกคนเห็นว่าการที่เรามาถ่ายหนังวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เครียดไม่ได้ตึงจนเกินไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วฉาก comedy ของเราเป็นฉากที่ถ่ายกันถึง 20 take ค่ะ
20 take ค่ะ
ส้มแตกไป3ลูกค่ะทุกคนอยากจะบอกให้ฟังก็คือแบบว่ามันยากนะคะฉากนี้คือแบบเราบอกให้มันหยุดแต่มันก็ไม่หยุดใช่ค่ะก็คือด้วยความที่นักแสดงของเราเนี่ยปาไปไม่ถึงด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบถ่ายไปถึง20 take เลยกันทีเดียวนะคะทุกคนก็คือกว่ามันจะหยุดนิ่งได้เนี่ยเราก็ เหนื่อยกันพอสมควรนะคะกับฉากนี้ค่ะแต่สุดท้ายเราก็ทำกันออกมาได้ดีพอสมควรเลยค่ะ
Action
เนี่ยไปทางซ้าย
ซ้ายแน่นะ
ไก่มันก็เดินไม่รอเลย
เฮ้ยแผนที่มันกลับหัวไม่ใช่เหรอ
ไม่กลับ
ชิบหายละ
ไก่ไปไหนวะ
นี่เราเพิ่งเคยมาเดินป่าครั้งแรกเลยเนี่ย
เราก็เหมือนกันอะ
ทำอะไร กินอีกแล้ว
หิวฉันหิวหิวได้หรือไง
ค่ะ
ลองโยนสิ โยนได้
เอาแล้วเอางานยาวอีกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนพระเอกเปล่า เป็นพระเอกให้
มา scene 4 take 15 action
กินอีกแล้ว
หิวหิวไม่ได้หรือไง
เอาเลย
ไม่ปล่อยส้มวะลูก
มันก็โอเคนะ
ได้ไหม
ไหนดูหน่อย
แต่ส้มไม่หลุด
แต่ส้มมันไม่หลุดไงส้มมันไม่เห็นส้มลอย
หนูว่าน่าจะเป็น สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยค่ะเพราะว่าช่วงที่เราถ่ายกันเนี่ยเป็นช่วงเดือนสิงหาคมเนาะเราทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ว่าช่วงเดือนสิงหาเนี่ยก็คือแบบว่าฝนตกกระหน่ำมากเหมือนพายุเข้าเลยค่ะคือแบบฝนมันพร้อมตกตลอดเวลานะคะและในวันสุดท้ายของการถ่ายทำเนี่ยฝนมันกระหน่ำลงมาแบบ ทุกคนในกองคือเปียกกันหมดค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนก็สามารถถ่ายทำหนังสั้นเรื่องนี้ได้ออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ
ซีน 5/1 take 2 action
ก่อนอื่นไปที่เต็นท์เราก่อน แคมป์เราหันไปทางทิศตะวันออก เราเดินมาทางหลังเต็นท์ทางทิศตะวันตก ตรงนี้เป็นทิศเหนือตรงนี้ทิศใต้ เพราะงั้นเราออกจากแคมป์มาทิศตะวันตก แล้วค่อยย้อนกลับไปทิศตะวันออก เราก็จะกลับไปที่แคมป์ของเราได้
แล้วทางไหนเป็นทิศตะวันออกล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฝนตกว่ะ
เยอะด้วย
เออมันฝนจะตกเลย
จะตกแล้วเนี่ย
ค่ะ และนี่ก็เป็นเบื้องหลังความสนุกสนานเล็กๆ น้อยๆของกองของพวกเรานะคะอะตอมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Forest ป่านี้มีรัก ภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ภายใต้หัวข้อ Science Around You Change นะคะ มุมมองวิทย์ชีวิตเปลี่ยนเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้รับความรู้และเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ เราติดตามชมกันได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะอะตอมหัวหน้าทีม P.K.Station Film ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่ทุกคนรอติดตามชมภาพยนตร์สั้นของพวกเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ